มีความเคลื่อนไหวที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่มีการเรียกแกนนำชาวบ้านเข้าพบเพื่อหาข้อยุติเรื่องของการชุมนุมหลังจากที่มีการประกาศเตรียมการเคลื่อนไหวเรื่องการปิดประกาศเขตอุทยานทับลานครับ ภายหลังจากที่อุทยานแห่งชาติทับลานได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตำรวจทหารจำนวนเกือบ 400 คนเข้าไปปักป้ายเขตอุทยานในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีจำนวน 7 รายจนสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ประกอบการขณะเดียวกันชาวบ้านไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวที่มีกระแสข่าวว่าจะรวมตัวกันปิดถนนประท้วงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ต้องยุติลงหลังจากแกนนำชาวบ้านก็คือนายจงกลสะเจริญนายกอบต.ไทยเจริญได้ออกมายอมรับว่ามีผู้ใหญ่ภายในจังหวัดเรียกตัวเข้าพบและพูดคุยกระทั่งการชุมนุมที่ประกาศไว้ต้องยุติ
อย่างไรก็ตามนายจงกลระบุบอกว่าตนเองและชาวบ้านพร้อมที่จะรวมตัวกันเนื่องจากการกระทำของเจ้าหน้าที่นั้นปฏิบัติเหมือนกับว่าชาวบ้านทั้งหมดจำนวนกว่า 7,000 คนใน 11 หมู่บ้านเป็นโจรซึ่งการปฏิบัติการบุกเข้าจู่โจมและมีอาวุธครบมือถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและที่สำคัญชาวบ้านทั้งหมดไม่พอใจกับคำพูดของอธิบดีป่าไม้ที่บอกว่าวังน้ำเขียวไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์แดนศิวิไลแต่เป็นที่อยู่ของกระทิง
ครับทางนี้นายจงกลยืนยันอีกนะครับว่าชาวบ้านพร้อมทำตามกฎหมายแต่ว่าก็ต้องมีความชัดเจนเรื่องของการดำเนินการชาวบ้านอยู่กันมาก่อนที่จะมีการประกาศเป็นเขตอุทยานแต่เมื่อทางราชการมากำหนดเขตเช่นนี้ก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนซึ่งหากไม่มีความชัดเจนชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจะมีการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน